การออกแบบเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องจำกัดอยู่แค่เฉพาะ Product บ้าน มันสามารถที่จะเอาไปใช้ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงในส่วนของไอศกรีมด้วย รสชาติ หน้าตา แพคเกจจิ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับไอศกรีมเราก็สามารถที่จะออกแบบได้ทั้งหมดเลยค่ะ ที่บ้านเป็นคนที่ทำไอศกรีมเป็นงานอดิเรกเอาไว้อยู่แล้ว ก็เลยเอาสองอย่างนี้มารวมกันก็เลยเกิดเป็นอาชีพไอศกรีมดีไซเนอร์ก็คือนักออกแบบไอศกรีมขึ้นมา ตามชื่อเลยนะคะ icedea ก็คือ Idea in Ice Cream ก็คือเป็นไอศกรีมที่มีไอเดียสอดแทรกไม่ว่าจะเป็นหน้าตารสชาติคอนเซปต์ที่เกี่ยวข้องกับไอศกรีมทั้งหมด แต่ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะนึกภาพว่ามันต้องเป็นไอเดียการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับหน้าตา แต่แน่นอนค่ะว่าสิ่งสำคัญอีกอีกส่วนหนึ่งซึ่งไม่แพ้ในเรื่องของหน้าตาก็คือในส่วนของรสชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอศกรีมทุกชิ้นของ icedea ก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกแบบไปถึงในส่วนขององค์ประกอบทั้งหมดว่าจะเป็นส่วนไหนวัตถุดิบจะเป็นอะไรรสชาติส่วนผสมต่างๆ จะมาประกอบกันแล้วออกมาทำยังไงให้มันอร่อย หน้าตามันยังต้องได้ตามคอนเซปต์ที่เราวางเอาไว้ด้วย ก็เป็นความยากอีก step หนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างเช่นไอศครีมทุเรียนนะคะเราแทรกให้ตัวทุเรียนเนี่ยมันมีเม็ดทุเรียนจริงๆอยู่ด้วย แต่ว่าเม็ดทุเรียนเนี้ยทานได้ ก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ที่มีเป็นพูทุเรียน มีเปลือกทุเรียน มีเม็ดทุเรียน และทุกส่วนเนี่ยสามารถทานได้ทั้งหมด ไอศครีมชานมไข่มุก ตัวไข่มุกเนี่ยพอมันเจอความเย็นแป้งไข่มุกจะแข็ง สุดท้ายเราก็เลยไปได้เป็นตัวบุก พอเวลาที่ไปอยู่ในเนื้อไอศครีมแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่แข็ง คือยังได้ความหนึบอยู่เหมือนกัน ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะ icedea ได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของ icedea เป็นชาวต่างชาติ ตอนนั้นเราก็ต้องปรับตัวไม่ว่าจะเป็นมาเปลี่ยนช่องทางการจัดจำหน่าย เป็นช่องทางการออนไลน์เป็นหลัก อีกส่วนหนึ่งก็คือการปรับรูปแบบของตัว Product ให้ Product เนี่ยไม่ใช่ดึงดูดเฉพาะนักท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว ซึ่งทำยังไงให้ไอศครีมของเราเนี่ยดึงดูดคนภายในประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อออนไลน์ ในส่วนของหลังจากนี้นะคะ เราก็คงจะเริ่มพิจารณาในส่วนของเรื่องของขยายกลุ่มฐานลูกค้าในส่วนของในประเทศให้มากขึ้น กระจายในส่วนของต่างจังหวัดให้มีช่องทางในการจัดจำหน่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้นในส่วนของ icedea เองเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวอยู่เสมอ แล้วก็ต้องมีการคิด Product ใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาที่ตอบโจทย์ ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า แล้วก็เกาะกระแสหรืออาจจะมีกิมมิคอะไรใหม่ๆ ที่จะดึงดูดให้กับลูกค้าต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ